สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เดชาฟาร์มนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดเรื่องเกี่ยวกับ นี่ครับ ที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ก็จะเป็นที่ให้ น้ำอัตโนมัตินะครับ ของนกกระทานะครับสำหรับไข่เชื้อของผมนะครับ ตอนนี้ ไข่เชื้อผม ก็จะมีควันนะครับพอดีก่อไฟไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ไก่แล้วก็นะครับ ยุงเยอะมากเลยครับ ก็ประเด็นนะครับก็คือ จะมาพูดเกี่ยวกับ นี่ครับที่ให้น้ำนกนะครับ อัตโนมัตินะครับ ข้อดีกับข้อเสียนะครับ ครับ ข้อดีกับข้อเสียของที่ให้น้ำอัตโนมัตินกกระทานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นที่ให้น้ำอัตโนมัตินะครับ ก็เพิ่งเก็บมูลนกไปนะครับ เพิ่งเสร็จนะครับกำลังทำความสะอาดนะครับ นี่ครับปัญหาก็คือ ของนกกระทานะครับ น้ำอัตโนมัติแบบนี้อย่าง ให้เขากินนี่ครับ จะไหลออกมานะครับ เป็นอัตโนมัติ ครับ ก็ข้อเสียนะครับ มันจะ สกปรกนะครับ นี่ เพราะว่าน้ำนะครับ จะขังอยู่นี้ตลอดเวลาเลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เสียงห่านนะครับ <laughs> เสียงห่านนะครับ พอดีได้มาใหม่นะครับ4 คู่ครับไป2 คู่ แต่ขายไปแล้ว2 คู่ ครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับสกปรกนะครับ ที่ทุกคนเห็นกันนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ข้อเสียนะครับของให้น้ำอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าผมแนะนำของมือใหม่นะครับ ผมจะให้แบบ เป็นแบบจิกดีกว่านะครับ ส่วนฟาร์มใหญ่ๆนะครับ ที่เขาทำกันเขาจะให้เป็นแบบจิกนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ เคยเห็นไหมครับเคยชมกันบ้างแล้วนะครับ ส่วนมากเขาจะให้เป็นแบบจิกกันครับ เป็นจิก เป็น เดือยออกมาครับ หมุน 45 องศาแล้วก็ 360ครับ จะมีให้เลือกนะครับ พอจิกเสร็จน้ำก็จะไหลลงมานะครับ แบบนั้นนกจะกินผมว่า แบบนั้นจะสะดวกและง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็อาจจะนี่ครับ เพราะว่าน้ำครับจะขังอยู่นี้ และเศษอาหารนะครับ ที่นกกินมานะครับ จะร่วงอยู่ในนี้ นี่ครับ ข้อเสียนะครับ แล้วผมอันนี้ผม เพิ่งไอ้นี่เองนะครับเพิ่งล้างไปเองนะครับ เนี่ย มันยังมีนะครับ เพราะว่านกเขาจิกอาหารกินอาหารกันนะครับ แล้วก็มา ครับ ส่วนอาหารจะเป็น อาหารนกกระทาไข่นะครับเบทาโกครับ 108M นะครับ นี่ครับมันจะเป็นไข่เชื้อนะครับ เก็บไปเพิ่งเก็บไปนะครับ เนี่ย แล้วก็มีใหม่อีกครับ ก็จะมีส่งอยู่เรื่อยนะครับ ไข่เชื้อนกกระทาของเดชาฟาร์มนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมาดูอีก ที่หนึ่งนะครับที่ผมกำลังจะทำความสะอาดอยู่พอดีเลยครับนี่ก็จะเป็น นี่ครับแบบนี้เลยครับที่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ นี่เพราะว่านกเขาประมาณ3วันนะครับนี่ที่ผมทำความสะอาดทีหนึ่งนะครับ นี่ครับข้อเสียนะครับ ข้อเสียของที่ให้น้ำอัตโนมัตินะครับแบบ ที่ไหลออกมาเองนะครับ นี่ครับแล้วมีอีกอย่างหนึ่งครับที่เราจะทำความสะอาดยากมากก็คือตรงนี้นะครับเข้าไปข้างในเลยครับนี่ ครับ จะทำความสะอาดยากครับส่วนตรงนี้วิธีนี้ก็คือส่วนที่ฟาร์มผมนะครับ ผมจะทำความสะอาดทุก1อาทิตย์นะครับแบบว่าถอดมาเลยครับ ถอดออกมาครับแล้วก็ล้างเลยครับใช้แปรงขัดหรือสกอตไบรท์ก็ได้นะครับขัดเลยครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับนี่ครับนี่ก็คือข้อเสียนะครับ ของข้อดีก็จะมีก็คือนกจะไม่ขาดน้ำครับนกจะมีน้ำกินอยู่ตลอดนี่ครับข้อดีนะครับ แล้วก็ง่ายเลยครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็อาจ จะทำให้แน่นหนาครับน้ำอาจจะรั่วซึมได้นะครับตรงนี้ จะทำให้น้ำหมดแท้งนะครับและนกทุกตัวนี้จะขาดน้ำเลยนะครับผมเคยเจอนะครับ เราต้องความระมัดระวังนะครับนี่จะเทียบไปดูครับระหว่างยังไม่ โซนนี้นี่ครับนี่ครับ10อันนะครับเนี่ย10ถ้วยนี้ผมยังไม่ได้ทำครับส่วนนี้ครับจะเปรียบเทียบกันเลยนะครับ อันนี้เพิ่งเช็ดไปนะครับ ทุกๆ 2-3 วันนะครับผมจะ นี่ครับผ้า ชุบน้ำนะครับ อย่างนี้นะครับทำแบบนี้แหละครับแค่ อาทิตย์หนึ่งนี่ผมจะล้างอยู่ประมาณทุกครั้งที่เก็บขี้อาทิตย์หนึ่งผมจะเก็บขี้2ครั้งนะครับ เก็บมูลนกนะครับ นี่ครับจะทำความสะอาดแบบนี้นะครับเช็ดแค่นี้พอนะครับ กวักน้ำออก แล้วน้ำใหม่ครับเขาจะไหลเข้ามาครับมันจะสะอาดนะครับ เราจะคอยเช็ดมุมมือผมอาจจะทำมือเดียวนะครับอาจจะไม่นิ่ง นี่ครับก็จะเป็นได้แค่นี้นะครับ ส่วนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะผมก็วันหยุดผมก็จะ แกะออกมาให้หมดเลยครับ ทุกอันเลยครับแกะมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับนี่ก็คือข้อเสียอะไรนะครับ ทำความสะอาดครับอาจจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคด้วยนะครับ อาจมือใหม่ที่กำลังจะเลี้ยงนะครับผมแนะนำให้เป็นแบบจิกดีกว่าครับ360แบบหมุนนะครับ จะง่ายกว่า ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ทุกท่านเห็นนะครับฟาร์มใหญ่ๆเขาจะใช้แบบจิกเลยนะครับ45องศาหรือ360เลยนะครับ จะจิกนกจิกเสร็จน้ำจะหล่นมาครับจะทำให้แบบว่าการจัดการจะง่ายมากเลยนะครับแบบนั้น เราแค่ไปเช็ดรางก็ได้ครับ แบบนั้นผมเคยใช้อยู่ครับแต่ก็คือ ผมลืมคิดครับ <laughs> นี่คือแบบข้อเสียเลยนะครับก็คือของที่ให้น้ำอัตโนมัติเลยนะครับ เปรียบเทียบง่ายมากเลยครับเนี่ย เพิ่งเช็ดไปนะครับแต่ข้างในครับจะนี่ครับ มันจะมีคราบนะครับนกสกปรกเลยครับ ครับก็ ต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับ ทุกๆ1อาทิตย์เลยของผมเฉพาะของผมนะครับส่วนที่อื่นผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับก็จะมาแนะนำนะครับ ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังกำลังจะเริ่มเลี้ยงหรือหัดเลี้ยงนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ เป็นแบบจิกดีกว่าครับ อัตโนมัตินี่ผมไม่แนะนำนะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ ปัญหาที่ผมเจอนะครับสำหรับนกกระทานะครับ ไข่เชื้อก็ตอนนี้มี อยู่เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับท่านที่อยากได้ไข่เชื้อนะครับ นกกระทานะครับไปฟัก ก็กำลังจะส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ ไข่เชื้อนกขาวนะครับ นี่ ไข่เชื้อนกขาวจะเป็นแบบนี้ครับ ชั้นล่างก็จะเป็นนกขาวนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นนี่ นอกนั้นจะเป็นนกลายหมดเลยครับ ทำความสะอาดให้นกกระทากันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ หน้านี้ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ บางวันฝนก็ตกครับเมื่อวานก่อนนะครับ หรือเมื่อวานนี้เองครับ2วันแล้วฝนตก จังหวัดสระบุรีนะครับ ฝนตกโอ้โหอากาศแปรปรวนเลยครับ ก็ พยายามดูแลสัตว์ด้วยนะครับ หาก ทุกท่านนะครับ สนใจไข่เชื้อนะครับ นกกระทานะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ จะส่งทั่วประเทศนะครับ <laughs> ทั่วไทยครับทั่วไทย ครับ ก็ฝากฟาร์มเล็กๆด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ